พระทักถึงสองวัดติด ปลัดแม่สอดเฮง ซื้อหวยเหลือ แทบเป็นลมกลางตลาด ถูก สิบสอง ล้าน ปลัดหนุ่มแม่สอดมหาเฮง ถูกหวย สิบสอง ล้าน แทบเป็นลมกลางตลาด หลังซื้อลอตเตอรี่เหลือค้างในไม่กี่ชั่วโมง เผยชอบทำบุญ แปลกใจ พระทักถึงสองวัดติด จะมีโชคก้อนใหญ่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสี่ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ หลังได้รับแจ้งว่า ปลัดอำเภอแม่สอด ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ หนึ่ง หมายเลข เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด งวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสี่ จำนวน สอง ใบ ได้รับเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาทเมื่อไปถึงก็พบกลุ่มข้าราชการฝ่ายปกครอง อำเภอแม่สอดจำนวนมาก รวมถึงประชาชนที่มาใช้บริการที่ว่าการอำเภอแม่สอด กำลังรุมล้อมแสดงความยินดีกับนายธวัชชัยอ่อนสาร อายุ สามสิบสี่ ปี ปลัดป้องกันอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งกลายเป็นปลัดหนุ่มเศรษฐีรายใหม่ของอำเภอแม่สอดขึ้นมาในทันที เพราะถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้รับเงิน สิบสอง ล้านบาท จนเพื่อนร่วมงานของปลัดหนุ่มรายนี้ได้ร่วมมาแสดงความยินดีและดีใจที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบไม่คาดฝันนายธวัชชัยกล่าวว่าตนรับราชการอยู่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเพิ่งย้ายมาประจำที่ชายแดนอำเภอแม่สอดได้เพียงหนึ่งปี เมื่อต้นเดือนก่อนตนซึ่งชอบทำบุญอยู่เป็นประจำ ได้มีลูกน้องในที่ทำงานพาตนไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด และมีพระสงฆ์ทักว่าดวงจะดีในต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ ซึ่งตนก็รู้สึกเฉยๆ จากนั้นก็ไปทำบุญอีกวัดหนึ่งในพื้นที่ชายแดน อำเภอท่าสองยาง ก็มีพระสงฆ์ทักอีกว่าจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ในต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ จึงสร้างความประหลาดใจให้กับตนเป็นอย่างมาก จนล่าสุดช่วงเวลาบ่ายโมงเศษของวันนี้ ตนได้พาลูกน้องในกองร้อย อส.อำเภอแม่สอด ไปตรวจตลาดสดนครแม่สอด ก็พบกับแผงแม่ค้าหวย ซึ่งขายหวยไม่หมด เหลือเพียงสองคู่สุดท้าย ตนจึงช่วยซื้อจนแม่ค้าดีใจขายหวยหมด จากนั้นพอเวลาผ่านไปในช่วงออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ตนจึงนำสลากมาตรวจกลางตลาดสดที่ตนเองอยู่ปฏิบัติหน้าที่ในเวลานั้น ตนก็ถึงกับจะเป็นลม และช่วงแรกไม่เชื่อว่าถูกหวย พอตั้งสติได้จึงนำสลากมาตรวจอีกครั้ง ก็พบว่าตนไม่ได้ฝันไป เนื่องจากสลากที่ตนซื้อจากหวยเหลือตกค้างไปไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ส่วนเงินรางวัลตนจะเก็บไว้ใช้ในธนาคาร เนื่องจากตนเป็นปลัดหนุ่มโสดยังไม่มีครอบครัว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด